เจอกับตัวก็อตริชชี่กลายเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมเชียงใหม่ กลายเป็นผู้ประสบภัยซะแล้วเมื่อบ้านที่เชียงใหม่ของริชชี่อรเณศดีคาบาเลสน้ำท่วมอย่างฉับพลันโดยแฟนหนุ่มก็อตอิทธิพัทธ์ฐานิชก็อยู่ที่บ้านนั้นด้วย ซึ่งก็อตโพสต์ข้อความว่า ผมอยู่เชียงใหม่น้ำท่วมหนักมากยังมาเรื่อยๆใกล้ถึงภายในบ้านแล้ว คืนนี้น่าจะเข้ามาในตัวบ้านแน่ๆ ถ้าน้ำยังไม่หยุด ไม่มีไฟฟ้าแบตมือถือใกล้หมดทางเดียวที่ออกไปได้คือเรือเท่านั้นคำถามคือมีใครรู้บ้างว่าถ้าออกไปได้จะไปอยู่ที่ไหนดี ที่ไหนน้ำไม่ท่วมบ้างครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้จะออกจากบ้านยังไงเลย ระดับน้ำตอนนี้หน้าบ้านน่าจะประมาณอกผมแล้วครับ ยากละทั้งยังมีภาพก็อตริชชี่ช่วยกันขนทรายเพื่อป้องกันน้ำท่วมเข้าบ้าน แต่ก็ไม่ได้ผลหนุ่มก็อตยังโพสต์อีกว่า เป็นผู้ประสบภัยของจริงแล้วครับ ระดับน้ำที่เข้ามาในบ้านไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ ถ้าเดินลงไปน้ำน่าจะครึ่งตัวผมซึ่งผมสูง 190 เซนติเมตร โชคยังดีว่าตัวบ้านยกสูงมาก แต่แน่นอนว่าบริเวณนอกบ้านท่วมหมด และออกไปไหนไม่ได้จริงๆหนักกว่ารอบที่แล้วมากๆ เอาไงต่อดีที่นี่ ทำให้หลายคนเป็นห่วงทั้งคู่อย่างมาก ซึ่งล่าสุดก็ได้โพสต์ข้อความว่าถึงที่พักโดยสวัสดิภาพครับเหนื่อยมากวันนี้